ครับอันนี้ฝนตกครับในโคราชครับอันนี้ตกโคราช โอ้ <laughs> ตกโคราชตอนนี้อยู่กับ ตำบลอะไร อยู่แถวพนมวันนะครับตำบลบ้านโพนี่ ครับ ฝนตกครับฝนตกเด้อ ครับนี่อยู่แถวพนมวันนะครับ นี่ นี่ครับดูหน้าแบบแตกกระจายเลยครับ ประมาณนี้ครับ กระตกแรงปานกลาง ครับ ไปสัก20 นาทีนะครับ กลางก็ มันก็ตกตัวฟ้านะ แล้วก็ ในทางเมืองครับอันนี้ทางโนนสูงครับทำไมฟ้ามัน สว่างสว่าง <laughs> ตกในเมืองเด้อครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 16 มีนาคม68ครับ โอ้น้ำขัง โอ้ขอโทษครับ โอ้โอ้โอ้
แสดงว่าตรงนี้ตกมา
ขับขี่ปลอดภัย ไปครับ